สวัสดีครับ มาพบกับผมทางช่องร่มโพชาแนลนะครับ ข้าวที่ พี่น้องเกษตรกรเห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็คือสายพันธุ์ 5451 หรือว่า จัสมิน อีกชื่อหนึ่งก็คือหอมเวียดนามนั่นเองนะครับ สำหรับข้าวสายพันธุ์นี้เป็นข้าวนาปัง นะครับที่กินอร่อยมากนะนิ่มนะครับผมเป็นข้าวนิ่มก็คือไม่แพ้หอมมะลิเลยนะครับแต่ความหอมเนี่ยอาจจะไม่ถึงมะลินะ สำหรับ วันนี้ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับ การใส่ปุ๋ยนะครับมาดูกันว่าปุ๋ยรุ่นแรก ผมจะใส่สูตรอะไรนะครับแล้วข้าววันนี้จะอายุเท่าไหร่ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับจะไปถึงเรื่องปุ๋ย พี่น้องเห็นไหมครับ ข้าวบางนะครับเนี่ย2 ถังครึ่งนะครับกำลังพอดี รุ่นนี้ถือว่าผมก็ว่าถือว่าขึ้นนะครับ หนาเสมอกันดีนะมันค่อนข้างที่จะหนานะเนี่ย พอดีข้าวมันงอกใช้ได้เลยนะครับปีนี้ พี่น้องเกษตรกรนะครับ หลายท่านนะถามว่าเราจะหว่านข้าว กี่กิโลต่อไร่ดีนะครับผมจะแนะนำนะ25 กิโลนะครับผมนี่คือ กำลังดีนะ25 กิโลไม่หนาเกินไปไม่บางเกินไป แต่ถ้าพี่น้องคนไหนนะครับมั่นใจในข้าวปลูกตัวเองผมก็จะแนะนำให้หว่าน20 กิโลเนี่ย จะยิ่งบางนะครับจำไว้นะครับข้าวยิ่งบางยิ่งดูแลง่ายนะครับใส่ปุ๋ยก็งามดูแลโรคก็ได้ ถ้าข้าวหนาเนี่ยใส่ปุ๋ยยาก ถ้าใครเป็นพี่น้องเกษตรกรมือใหม่นะอันนี้ผมจะเตือนไว้นะครับ ถ้าใครหว่านข้าว3 ถังนะเป็นมือใหม่อ่ะหว่านข้าว3 ถัง3 ถังครึ่ง4 ถัง พี่น้องต้องเตรียมทุนไว้เยอะๆนะ ถ้าโรคมันเกิดนะครับหนึ่งเลยคือยารักษาโรคนะครับพวกยาหนอนยาเพี้ยเนี่ยยังไงโดนแน่นอนเพราะว่าข้าวหนาเนี่ย สภาพแวดล้อม อุณหภูมิเขาเหมาะกับการวางไข่นะครับแล้วก็แสงแดดส่องไม่ถึงเนี่ย พวกนี้ชอบพวกแมลงศัตรูพืชชอบนะครับ ข้อที่2การใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยน้อยก็ไม่งาม ใส่ปุ๋ยมากพองามนะครับข้าวก็แฟะ ข้าวก็อ่อนแอ เพราะว่าเขาได้รับแสงแดดไม่เต็มที่ด้วยแล้วก็เรื่องของแมลงไปกวนใจด้วยนะครับตรงนี้ก็ต้องเตรียมไว้เยอะนะทั้งค่าปุ๋ยค่ายาถ้าใครใส่ข้าว ตั้งแต่3 ถังขึ้นไปเนี่ยพี่น้องเกษตรกรมือใหม่นะถ้าใครที่ทำเก่งแล้วนะครับก็ไม่ว่ากันนะอันนี้ผมเตือนเฉพาะพี่น้องที่เพิ่งหัดทำนาเท่านั้นเพราะว่าเชื่อผมเถอะ หว่านบางหว่านหนาผลผลิตไม่ต่างกัน เพราะว่าผมก็ทำแบบนี้มาตลอดนะที่ผมถ่ายคลิปไปชมนะครับ ก็ไร่ละตันกว่าตลอดนะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่3 ถัง4 ถัง ตรงนี้ก็ลองฟังผมไว้มาเดี๋ยวเรามาดูเรื่องปุ๋ยกันนะครับวันนี้ก็นี่ครับ รถไถคันเก่งมา ขนปุ๋ย สูตรที่ผมจะใส่นะครับในวันนี้ก็คือ 30-00 ส่วนยี่ห้อนะไม่ต้องไปดูมันนะครับยี่ห้ออะไรก็ได้เพราะว่าผมก็ เนี่ยยังมีปนมามียี่ห้ออะไรเนี่ย กบ <laughs> มีตากบปนมา2ลูกเห็นไหมครับแล้วก็นี่รถอีแตน บางครั้งผมก็ใช้หัววัวใช้ ม้าบินใช้กระต่ายนะครับแล้วแต่ร้านปุ๋ยที่เราไปซื้อเนี่ยเขาจะมียี่ห้ออะไรผมไม่เน้นอยู่แล้วสิ่งที่เราเน้นจริงๆก็คือตัวนี้ สูตร มาพูดถึงปุ๋ยสูตร 30-00 นะครับพี่น้องเกษตรกรหลายท่านนะอาจจะถูกปลูกฝัง ในทางที่ผิดนะครับ เข้าใจว่า 30-00 เนี่ยเป็นปุ๋ยที่ผสมดินผสมขี้ไก่ ความเป็นจริงอะมันไม่ใช่นะครับลองไปสืบหาข้อมูลดีๆนะ 30-00 เนี่ย ถ้าเทียบกับยูเรียเนี่ยยูเรียเนี่ย 46-00 เนี่ยเขาจะเป็นไนโตรเจนนะครับล้วนๆเลย เป็นปุ๋ยที่สังเคราะห์มาแบบเข้มข้นเลยแต่ไอตัว 30-00 เนี่ย เขาจะผสม ธาตุอาหารสำคัญนะครับ บางชนิดลงไปด้วย มันก็จะทำให้ข้าวไม่งามโลดโผน แล้วผมมาเลือกใช้กับพันธุ์5451เนี่ยเพราะว่าผมมีประสบการณ์ในการทำสายพันธุ์ข้าว5451ก็คือ ผมเคยทำ3ไร่3งานผมได้ผลผลิต4ตัน5ช่วงนั้นน่ะ มันมีอยู่โรคเดียวเท่านั้นนะครับที่ผมสัมผัสมาก็คือเชื้อรา นี่แหละโอ้โหตัวการสำคัญเลยเชื้อรานะครับ ผมก็เลยต้องเลี่ยงยูเรียเลยรุ่นแรกเนี่ยสร้างความแกร่งให้ข้าวก่อนเพราะว่าเราก็รู้กันอยู่ว่าการใส่ปุ๋ยรอบที่1นะครับ วัตถุประสงค์ของผมจริงๆก็คือการกระตุ้นราก เดี๋ยวผมจะลองถอน ต้นข้าวมาให้พี่น้องดูรากนะครับนี่เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังให้พี่น้องเห็นกัน เห็นไหมครับรากข้าวเนี่ย เขากำลัง เขาเรียกว่าพัฒนาการนะครับกำลังแบบ หากินนะครับฝึกการกินธาตุอาหารอะไรอย่างเงี้ย พอเราใส่ปุ๋ยที่มีธาตุอาหารประเภทไนโตรเจนเนี่ย เพราะว่าไนโตรเจนเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ เน้นเรื่องการกระตุ้นรากกระตุ้นใบนะครับก็คือกระตุ้นรากให้รากหากินเก่ง กระตุ้นใบนะครับให้ใบสังเคราะห์แสงได้ดี เราถ้าถามผมนะถ้าเป็น FC ผมนะผมจะแนะนำเลยนะครับ ใช้แค่ไนโตรเจนพอรุ่นแรกนะครับไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยสูตร อันนี้คือผมเดี๋ยวผมขอแนะนำนะเผื่อใครไม่ถูกใจนะครับผมแนะนำเฉพาะ FC นะที่ว่าเอาแนวทางของผมไปทำนะครับ รุ่นแรกเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยสูตรเลยใส่ปุ๋ยอันนี้พอนะครับเนี่ย ใส่แค่30-00 46-00ก็พอนะครับใส่10กิโลต่อไร่นะครับ10ไร่เราก็ใช้6ลูก เอ้ยขออภัยนะครับ10ไร่ใช้2ลูกนะครับ10ไร่ใช้2ลูกพอไม่ต้องไปหว่าน มากมายนะครับ ตรงนี้ แล้วผมจะมาอธิบายนะครับถ้าพี่น้องเกษตรกรมือใหม่ถ้าท่านใดจำยากหน่อยนะผมจะให้ท่านคิดอย่างนี้นะ เลขตัวแรกนะครับเหมาะกับการใส่ปุ๋ยรุ่นแรกนะครับเลขตัวที่2เหมาะสำหรับการใส่ปุ๋ยครั้งที่2แล้วก็เลขตัวสุดท้ายนะครับเหมาะกับการใส่ปุ๋ยรับรวงรับท้องนะครับเพราะว่าตัวแรกเนี่ยไนโตรเจนนะครับไนโตรเจนเนี่ยหมายถึงการกระตุ้นรากกระตุ้นใบ ตัวที่2นะครับฟอสฟอรัสตัวเนี้ย เน้นเรื่องลำต้นนะครับเป็นหลักเลย แล้วตัวสุดท้ายนะครับเน้นเรื่องผลผลิตนะครับการสร้างแป้งให้ผลผลิตนั่นเอง ก็ตัวหลักๆแหละที่พี่น้องเกษตรกรเห็นนะครับผม รุ่นที่1ผมจะเน้นนะเน้นตัวหน้าเราจะไม่มีตัวกลางกับตัวท้ายนะครับ ส่วนรุ่นที่2เราจะมีตัวหน้ากับตัวกลางแต่เราไม่มีตัวท้ายส่วนรุ่นสุดท้ายเนี่ย มีครบ3สูตรเลย นะครับ แต่สิ่งที่มันจำเป็นต่อต้นข้าวจริงๆอ่ะ ก็คือตัวแรกเนี่ยยังไงก็ต้องมีตลอดนะครับ อย่าง ทุกไอ้ปุ๋ย3รุ่นเนี่ยเราจะเน้น ยังไงตัวแรกก็ต้องมีหมดอย่างตัวแรกเนี่ย30 0 0เห็นไหมครับตัวที่2ไม่กับตัวที่3ไม่มีไม่เป็นไร พอ รุ่นสูตร2ที่ผมใช้ยูเรียก็ มีแต่แค่ตัวหน้าเนาะ16 20 0เห็นไหมครับรุ่นที่2ผมก็ยังจะไม่ใช้ตัวท้ายนะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับถ้าพี่น้องเกษตรกรหลายหลายท่านอ่ะผมเห็นเวลาแบบผมก็อยู่ในกลุ่มนะกลุ่มชาวนาอะไรเงี้ย ใบปลายใบเหลืองปลายใบส้มเนี่ย ทาง คนเขาก็จะแนะนำบอกว่าขาด ตัวโพแทสเซียมก็คือขาดตัวท้าย เนี่ยครับแต่ผมทำมาทุกรุ่นนะผมก็ไม่เคยเจอปัญหานะครับใบปลายใบส้มปลายใบเหลืองเนี่ยแต่ถ้าตามหลักทฤษฎีนะครับตามหลักวิชาการจริงๆผมจะบอกให้ ปลายใบเหลืองปลายใบส้มเนี่ย แสดงว่าข้าวเขาแพ้อากาศนะวิธีการแก้ไขของผมก็คือพ่นซิงค์นะครับปรับสภาพอากาศให้ข้าว เพราะว่าข้าวก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันเนาะเขาพออากาศเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ย ก็จะ กระทบเหมือนกัน นะครับ เห็นไหมครับ หลักๆเนาะที่ผมอธิบายให้ฟังนะครับก็พอจะเข้าใจไหมก็คือวันนี้ผมจะมาเน้นแค่ตัวหน้าเป็นหลักก็คือตัวไนโตรเจนนะครับผมไนโตรเจนเพื่อกระตุ้นรากกระตุ้นใบ วันนี้ข้าวผมอะ อายุได้15วันนะครับที่จริงอะผมจะใส่ตอนอายุ14วัน แต่เนื่องด้วยนะครับ เห็นไหมครับดินมันแตกระแหงเนี่ยผมอัดน้ำไปอะมันยุบเลยอีวันที่ว่าพี่น้องเห็นไหมครับที่ผมลงคลิปไปก่อนหน้านี้ลองไปย้อนดูได้นะผมลงคลิปเกี่ยวกับ การใส่น้ำหลังพ่นยาคุมค่าว่าเราจะใส่ปริมาณไหนวันนั้นน่ะผมถ่ายคลิปนะครับ ไม่เห็นต้นข้าวเลยนะก็คือแบบมิดหมดเลยอ่ะ แล้วความแต่ดินมันแตกและแหงอ่ะ มันก็ซึมลงไปในดินนะครับมันก็แห้งแล้วผมก็วิทมา 2-3 รอบนะรอบที่3ผมเติมไปเมื่อวานเย็น วันนี้ก็รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยยุบแล้วแสดงว่าดินอุ้มน้ำพอสมควรก็ไม่เป็นไรช้าหน่อย1วันก็ไม่เป็นไร นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องเยื่อนรุ่นที่2จากปกติจะใส่26วันรุ่นนี้ผมก็จะใส่27วัน นะครับผมบอกเลยว่าทุกอย่างมันอาจจะไม่ต้องมาเป๊ะๆนะแค่เป็นเพื่อเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางให้เรา ได้ทำเฉยๆเราเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะครับ เพราะว่าพี่น้องเกษตรกรบางท่านก็อาจจะเก่งกว่าผมนะแต่ยังจับต้นชนปลายไม่ถูกนะครับตรงนี้ผมก็พยายามจะบอกแนวทางนะครับให้ไป ทำในแปลงตัวเองดูนะครับลองเปลี่ยนแปลงดัดแปลงดูบางครั้งสูตรปุ๋ยที่ผมแนะนำเนี่ยอาจจะไม่ถูกใจพี่น้องเกษตรกรก็ใช้สูตรอื่นก็ได้นะครับมันดีทุกสูตรแหละ แต่คือผมใช้สูตรนี้อยู่เนาะผมจะไม่ไปแนะนำสูตรอื่นมันก็ ไม่ใช่นะมันก็ไม่ใช่ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็อธิบายมาเยอะพอสมควรนะก็เดี๋ยวหลังจากนี้ ประมาณ10วันเนี่ยผมคิดว่าน้ำเนี่ยปริมาณเนี้ยประมาณอีก7วันก็แห้งแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะปล่อยให้แห้งไปสัก3วันเดี๋ยว10วันหลังจากเนี้ยผมก็จะเติมน้ำใหม่แล้วก็ วันที่12เนี่ย เดี๋ยวถัดไปอีก12วันผมก็จะต้องใส่ปุ๋ยรุ่นที่2นะครับก็คือ16 20 0 3ส่วนผสมกับ46 0 0 1ส่วน รุ่นนี้เพื่อกระตุ้นให้ข้าวต้นใหญ่นะครับรวงจะได้ใหญ่ตาม นะโอเคนะครับผม ก็วันนี้พร้อมนะครับวันนี้ก็มาคนเดียวนะครับมีอยู่เครื่องเดียว วันนี้ก็ขอลุยกันยาวๆเลยนะครับน่าจะเสร็จช่วงบ่ายซะมั้งนะครับวันนี้ ก็ขอบคุณพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับถ้าเป็นเกษตรกรมือใหม่ที่เพิ่งติดตามช่องผมเนี่ยก็อยากจะให้ติดตามไปจนจบรุ่นเลยนะเราจะได้รู้นะครับเราจะได้มีประสบการณ์จะได้มีภูมิคุ้มกันติดตัวนะว่าแต่ละครั้งเราทำนาในหนึ่งรุ่นเนี่ยมันมีอะไรบ้างเราฉีดยาหว่านปุ๋ยนะครับแล้วก็สิ่งอื่นๆเนี่ยที่นอกเหนือจากที่ผมพูดมาเนี่ย อะไรที่มันจำเป็นนะครับในการทำนาเนี่ย จะได้เป็นแนวทางติดตัวไว้ให้พี่น้องเกษตรกรนะครับถ้าใครทำแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จก็อย่าเพิ่งท้อนะครับเพราะว่าไม่มีใคร สำเร็จในครั้งแรกนะเสมอไปสำหรับตัวผมเนี่ยกว่าผมจะเริ่มจับต้นชนปลายถูกเนี่ย โหก็ ผิดหวังมาเยอะเหมือนกันนะครับในเมื่อเราได้สูตรที่แน่นอนแล้วผมก็อยากจะให้พี่น้องเกษตรกรนะครับได้รับความสุขนะครับได้รับผลผลิตที่ดีๆได้รับ เงินเนาะได้รับเงินได้รับกำไรเยอะๆนะครับเพราะว่า อย่าลืมนะครับพี่น้องชาวนาเนี่ย ทำข้าว เพื่อไว้เลี้ยงครอบครัว เป็นอาชีพหลักนะครับที่เราจะหาเงินได้เนาะ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ